ไขห้องปืนก่อนเลยกูอันดับแรก
เฮ้ยเฮ้ยคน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 ตะคุกเฮ้ยเฮ้ย โอเคสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม SCUM นะครับผมวันนี้ก็เป็นวัน raid นะฮะศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็ไม่มีใครมา raid บ้านผมมาดีแล้วนะฮะ <laughs> วันนี้ตะกุ๊กไม่รู้ว่าจะเข้ามาหรือเปล่า เพราะว่าผมก็ไม่ได้เข้ามาตั้งสองวันนะฮะ แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะเข้ามาสร้างนู่นสร้างนี่ไว้นั่นแหละนะเพราะว่าวันนี้เขาก็ไม่ได้ทำงานวันเสาร์ผมไม่ได้ทำงานแล้ววันนี้ผมก็ไปทำงานเออ <laughs> ผัดกันโอเค เดี๋ยวไปดูบนบ้านกัน บ้านผมจะงงหน่อย ขนาดตัวผมเองยังงงเลย หมุนไปหมุนมาเออและบอกอีกอย่างนะ ผมได้ทำการลง Windows ได้ทำการ <laughs> ได้ลง Windows ใหม่ไปแล้วนะครับซึ่งเป็น Windows สิบนะฮะ แล้วก็ ตอนนี้ผมอัด วิดีโอเป็น สี่ เค อยู่ นะฮะหกสิบเฟรม นะครับเดี๋ยวดูซิว่าไอ้เจ้าหกสิบเฟรมผมเนี่ยมันจะหายไหม นะฮะ ว่ามันเป็นหกสิบเฟรมไหมอันนี้ผมขอทดสอบแป๊บนึงนะ เนี่ย ผมจะได้รู้ปัญหาด้วยว่ามันเกิดจาก Windows หรือว่ามันเกิดจาก อ่าแอป ของแอปอัดของผมนะฮะแอปอัดวิดีโอเนี่ยเออ โอเคเดี๋ยวผมจะมาสร้างกองไฟใหญ่รอตะกุกแล้วกันเนาะไม่รู้ว่าเขาจะมาเปล่านะทักไปหาเขาแล้วตอนนี้สิ่งโอ้อะไรวะเนี่ย ซ่อมอุปกรณ์ อัปเกรดซ่อมอุปกรณ์ตอนนี้ผมยังไม่ได้สร้างตู้ผมเลยเนี่ย โอเคขาด ท่อนไม้นะครับ หก สอง สิบสอง สิบสองท่อน สิบสองแผ่น โอเคเดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้นะเพื่อไปทำไม้แผ่นเลื่อยก็ได้ เลื่อยต้นไม้ โอเคแล้วผมก็จะขน อ่า ไปเพื่อนประตูมันซับซ้อนมากเลยนะตะกูเขาสร้างไว้คือบ้านผมยังเป็นเวลหนึ่งอยู่เลยนะทั้งรั้วทั้ง เออรั้วนั่นแหละยังเป็นเวลหนึ่งอยู่เลย ขนาดบนเลทนะเนี่ย เออ คน ถ้ามีคนมาแบบถล่มนะเรียบร้อยเลย เอ้า โธ่ผมจะเอาไม้ท่อนไปทำตู้ <laughs> เอาขึ้นมาทางนี้ทำไมเนี่ยเออไปไปเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะไปทำตู้ปะโธ่ผมเอามาใส่ตรงนี้ทำไมอุ้ยตกใจ โอ้ย โอเค โอ้ตกใจหมดตอนเวลา skill มัน up เนี่ย เอ้าไม้ท่อนผมไปไหนแล้วล่ะ โธ่ผมใส่นี้นี้ไปแล้วเอาโอเคไม่เป็นไร ขนต่อนะฮะขนไปชั้นบนสูงสุดด่านฟ้าของเราเพื่อเอาไว้ชมวิว นะฮะดวงจันทร์ดวงจันทร์สวยมาก ตอนกลางคืนนะฮะเห็นดวงจันทร์สวยมากๆ โอเค ตอนนี้ลมแรงมากเลยนะตอนในเกม กระจายหมดเลยนะตอนนี้ ถ้าคลิปออกมาแล้ว frame rate เป็นแบบหกสิบแบบสบายๆนะมันก็จะดีมากเลย โอเคนี่ไง เหลือน็อตเจ็ดอันเหรอ เอ้า ทำไมตู้ <laughs> ตู้ให้ตายเหรอตู้ <laughs> ตู้ผมน่ารักมากเลยว่ะ โอ้ เดี๋ยวดูตู้กับตะกุกดิ <laughs> ตู้ตะกุกก็ปกตินะเนี่ย โอ้ไม่ให้ item โอ้ล็อกไว้ด้วย นี่ไงแจ๋วเลยอู้ thank you โอเคมี item item หมอ อู้เขาไปฟาร์มมาแน่เลยเนี่ย ผมต้องการน็อต <laughs> กล่องน็อตน่าจะอยู่ข้างล่างนะ เอ้ยแล้วผมหยิบแผ่นไม้แผ่นมาทำไมวะ มันครบแล้วนี่ขาดแต่น็อตกับตะปูโอ้ คนที่ยังไม่รู้นะหรือคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับแล้วก็อยากจะเล่นเกม SCUM เนี่ย ตอนเวลาเราผมจะสอนไปในตัวด้วยนะไม่ได้ไม่ได้สอนคือแบบแบ่งปันความรู้แล้วกันนะ ที่เรามีนะฮะเนี่ยตอนเวลาเราลากแล้วแบบเฮ้ย มันวางไม่ได้ตรงเนี้ย เรากด control ค้างนะฮะแล้วก็ลูกศรลูกกิ้งอ่ะ นะมันจะปรับได้อ่า โอเค โอเคผมต้องไปเอาตะปูข้างล่างก่อนโอเคเดี๋ยวเอา ของเก็บ <laughs> ตู้ผมน่ารักมากเลย <laughs> ตอนวางนี่ไม่ได้ดูเลยตอนวางหมูปิ้นไม่ได้ดูว่ามันจะเป็นอย่างนี้หมานี่ไอ้ท่อนไม้หน้าโง่มาอยู่ในกองนี้ซะ ไม่แน่ ก็ผมคิดว่ามันดีนะเพราะว่าเรามีต้นไม้อยู่ในบ้าน <laughs> เราไม่ต้องไปฟาร์มที่ไหนไกลนะดีปุ๊บแล้วก็เอาเอามาได้เลยโอเคโอ้ยมันจะวับวับเลยนะเพราะว่า มันเป็นอย่างเงี้ยเออบ้านอะ <laughs> เรามาดู <laughs> <laughs> โคตรเท่อะแต่ตะกุย <laughs> เท่จัดเลยว่ะผมก็ต้องขนต้นไม้มาใส่เราต้องไปหากิ่งไม้ยาวที่เราตัดอยู่นอกบ้านแน่นอน ไหนวะ นู่นไงข้างหลังบ้าน เฮีย โอเค มันใช้อะไรบ้างวะลืมเดี๋ยว <laughs> เออ ปึ๊บหุ้ย What the fuck เสียงระเบิด เสียงระเบิด แสดงว่ามีคนมาฟาร์มบังเกอร์นะฮะ ผมจะไม่ออกไปผมจะไม่เสี่ยงเพราะว่าผมไม่มีทอง มันเกิดเตียงไม่ได้ผมไม่เกียจวิ่งกลับบ้านนะฮะ วันนี้มันเป็นวันอาทิตย์ไงมันเลทได้นะมันเปล่งปลั่งใส่เราได้นะตะกลุก ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะเพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะมืดหน่อยนะฮะ ตกใจเสียงสีแดงๆรถเราเอง คือบ้านผมนี่ตรงนู้นอะไรอ่ะ โอเคซอมบี้นะฮะ โอเคซอมบี้เกิดเรื่อยๆ ฮัลโหลอ๋อไม่ได้ยินว่ะ
กำลังกำลังก็
ได้ได้ได้ยินป่ะ
ได้ยินว่า
อ่าได้ยินได้ยินได้ยินไม่ผมลง Windows ใหม่ไง แล้วมันต้องจัด
อ๋อ
จัดแจงอันนี้ใหม่ ไม่รู้มันหายหรือเปล่าที่ผมอัดคลิปไว้เนี่ย
แล้วแล้วก็รีรีรถไปไปนะ
รีรถพรุ่งนี้ไง น่าจะรีของรีอะไรอืม
เอารีพวกนี้ เอาของออกจากรถดิแล้วมันจะแล้วเขาจะคืนคืนให้ไงเป็นคอย
อ๋อ เออ
ได้ทุกคนเลยจริงนะ น่าจะได้ทุกคนแหล้วไม่ให้มี
น่าจะได้ทุกคนแต่ตอนเนี้ยเหล็กเหล็กไปไหนหมดวะ แถว
เหล็กเอาไปทำเส้นนั้นหมดแล้ว
<laughs> ผมไม่เหลือไว้ให้สักอันผมสัก
มันจะเอาอะไร
กำลังจะทำตู้ข้างบนไง
อ๋อเดี๋ยวจะกูสั่งให้ใหม่เพราะว่าเดี๋ยวกูต้องต้องรอยทำเอ้ยอยู่ในกล่องนี่ไงกล่อง
เอาไว้เก็บ เก็บ
toolbox อ่ะ
กล่องทูนบล็อก
นี่ เอ๊ะมีเหลือปะวะไม่แน่ใจเหรอไม่น่าเหลือ
ไม่น่าเหลือไม่เหลือแล้ว
เออเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวกูไปซื้อให้
แต่หน้าบ้านเราบังเกอร์หน้าบ้านเรามีเสียงระเบิดนะบุ้ม
เนี่ยหุ่นน่ะเด็ก
ระเบิดระเบิดเลยอะ
นะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่า ไม่ใช่หุ่นยนต์นะถ้าเป็นหุ่นยนต์เรา มันจะปุ้ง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 ใช่ไหมอันนี้เสียงระเบิด ปุ้มเบิ่มเลย ตกใจ
มีประมาณเก้าร้อย
มันน่าจะ มาฟาร์มแล้ว มาวางระเบิดอะไรกันละมั้ง
ไม่ใช่ เราจะไปฟาร์มหน่อยนะ
ก็น่าจะบังเกอร์ถ้าไปนะ เดี๋ยวไปดูในห้องผมดิเห็นแล้วป่ะ
เออเอาเราเตียงเข้าอ่ะไปหันหันไอ้นี่เข้าอ่ะตู้
คนเหี้ย
ไม่เป็นไรหรอกมันเนี่ย
เหี้ยบอกเสร็จแล้วเอ้าเหี้ยทำไมเป็นอย่างงี้วะ เฮ้ยตะกูแกเอาไอ้น็อตมาให้ทีเดียว
เอ้ยมันกลับ
น็อตก็ได้ตะปูก็ได้
น็อตเลย
Tengo que descansar.
เอา เอาไปกินเลอะ <laughs> กินจนเลอะเออ
อะไรวะมึงอะ กินกดกินแม่งทั้งหมดเลย
เออกินทั้งหมดแล้วก็ดูอย่าลืมกด อี เอส ซี ออกแล้วกันเดี๋ยวเราต้องสร้างกล่อง ไว้ข้างบนเพื่อเอาไว้ใส่อาหารใช่ไหม ป่ะ let's go เช็คกระสุนให้เรียบร้อย มันมีคนสร้างบ้านใกล้ๆเราวะ
ดีเหรอ
ไม่รู้
ไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็น เหมือนกูมาเล่นคนเดียวไอ้เหี้ยซอมบี้บานเลยแถวเนี้ย
เหรอ
เออก็กลัวคงก็กลัวไอ้เหี้ยซอมบี้ก็เยอะไปไหนวะเนี่ยวิ่งมาเจอเต็มเลยเนี่ย
เออ
ทางไปบังเกอร์ วิ่งหลบที่หายเลยแล้วพอเวลาขากลับแม่งมีรถเสียงรถวิ่งผ่านไปทางเอศูนย์ กู
เหรอ
เออกูโดดเขาพุ่มมาดีรถเขียวเลย อย่างนั้นนะเพื่อเปิดฉากเดี๋ยว
<laughs>
ของเต็มมือไม่มีอะไรปืนไม่มีกระสุน
ผมเห็นแล้วไอ้ปืนที่แกเอามาใส่ในกล่องหูอย่างเยอะอะ
เออ
แบบซอมบี้ข้างหน้า ไม่เห็นตัวเห็นได้ยินแต่เสียง
เอาเอามีดเจาะมัน
โอ้ เจอเจอละ
นี่แหละแหลกเหรอ
เฮ้ยมีมีหุ่นยนต์ว่ะ หุ่นยนต์กำลังเดินอยู่ เห็นหุ่นยนต์เดินปะ
นะ
นั่นไง
อ๋อเห็นแล้วอ่า วิ่งวิ่ง
เดี๋ยวค้นก่อน เผื่อมีไขควง
วิ่ง วิ่งหลบกับวิ่งหลบหุ่นยนต์
โอ้เจอ เจอไขควงกัน
เออ หลบหลบหุ่นยนต์ได้แล้วเราเนี่ย
<laughs> หลบยังไงอะกระโดดเหรอ
เอออย่างนี้ก็ ดูดิดูดิเยอะ
<coughs> ดูดู ระวังคนด้วยเรื่องเรื่อง
อะไรวะ เออไอ้เหี้ยนี่อะ
<laughs>
วะอะไรน่ะไปยิงใครอ่ะ
อย่า ไม่รู้อ่ะ
อ๋อโดนเขายิง
เอออย่าลืมนะผมอัดคลิปไว้ตลอดนะตะกุก
อ่าอ่า
<laughs> เดี๋ยวไว้ทำไม่ได้ลงมาหลายวัน เข้ากระดังก่อนมาทางนี้ก็ได้ตะกุกไปข้างในเลยไง กด
เออดิ
โอเควิ่งไปเดี๋ยวผมตามไป เอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก ตามมา ไม่มีคนมาแล้วฮะ
เออมีคนมา
ถือถือปืนเลยก็ได้นะเข้าไปเลย
เอ้ยโอ้โหบี้บานเลยว่ะอ๋อ
เอาถอย ออกมาข้างนอกออกมาก่อน
โอ้โหเหี้ยออกข้างนอกเลยบี้เพียบเลย
โอเคอุ้ยแล้ว ผู้ย่ำเป็ดน้อย กลัวเจอคนว่ามันมี มันเปิดด้วยนะ หุ่นยนต์
เนี่ยวิ่งเข้าได้นะความจริงอะเออไอ้ jungle วะออกข้างนอกออกข้างนอก เก็บซอมบี้ก่อน
อ่าได้ได้ ยืนดูแล้วตอนเนี้ย
เออ
อื
เออ
มแบบ <laughs>
การจับ
ผมถือปืนนี่มาฮะเผื่อมีคน
ตบมืด
เอา เอามาม่า ไป
เออเดี๋ยวกินนะเอา
ไปที่หิว
เอาพอยัง
พร้อมพร้อม
เดี๋ยวจะจะจะรู้มัน ไม่ได้ ต่อไปแล้วไอ้เหี้ยมันเห็นแล้วไปแล้วกู
<laughs>
โอ้โห
แล้วเรา
สองตัวเลย
ไม่อะ รู้แล้ว
เอา
ไม่เหมือนแอบที่ลงมา
ใครวะ
ไม่แกก็ผมอะ
ไม่เห็นไม่เห็นไปแล้วไอ้มึงอยู่ตรงไหนนะ
อยู่หน้าบังเกอร์ ตะคุกเอ้ยตะคุกเราฟัง
โอ้โห จริง
ออกมาก่อน ออกมาก่อน
เออเออวะ
แต่น่าจะฟาร์มไม่ได้แล้วมั้ง
เล ย
ไม่ได้ยินเลยว่ะ
วิ่งโอ้ยซอมบี้อยู่
เอาไงจะเข้าหรือจะไปฟาร์มที่อื่น เฮ้ยแกวาร์ปว่ะ
มึงมึงกล้าวิ่งเข้าไปเดี๋ยวกูล่อให้
อ่ะได้ได้ได้
มึงวิ่งเข้าไปก่อนเลยอย่าวิ่งเข้าไปทีหลังกูช่ำชองการหนีหุ่นยนต์พอสมควร
ผมไม่ช่ำชองเลย
มึงไม่ว่าเล่นน่ะ กูเล่นบ่อยนี่ไง กูล่อให้
ให้เข้าเลยเปล่า
เอาเข้าไปเลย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 
มันยิงผมแล้วก่อนมันยิงผมมันเห็นผม
เอายิงมึงนะ
อืม มันกำลังเดินมาหาผมอะ โอเคยิงแกอยู่
เอาเด็กเข้าไปเลยเข้าไปเข้าไปเลย
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เข้าไปยังเข้าไปแล้วบอกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยยิงเลเซอร์ไอ้สัส <laughs> ไอ้เหี้ยลงแล้ว
เอ้ยกระตุกอะไรตรงนี้เนี่ย
อุ้ยโอ้ เข้าเข้าไปยังเข้าไปยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กำลังเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้มีคนเข้ามาแล้ว โอเคผมเข้าแล้ว
เออ
ผมยิงผมยิง
อืม เข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้ามา
กำลังกำลังวิ่งปุ๊บปุ๊บ
โอเคผมเปิดอยู่
ปุ๊บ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 
เอ้ยแต่กูจะตายนะเว้ย
ขาเพกเฉย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสี่สี่อะเด
เล็ก ไม่ไม่ไม่ใช่วะ
สี่สี่ปะเนี่ยงานหยาบเลยแกไม่ได้เอาฟินิกมา
เออ สิ ไม่ได้เอามาว่ะมันยากแล้ว
อ่ามีที่เอานี่ไปก่อนฆ่าเชื้อก่อน สับเป็นเศษผ้าฮะ
อืม
ผมมันด่าอะไรกันวะเนี่ย
ใครวะ
<laughs> โอเค เช็คกระสุนไป
ว่าหลบรอดแล้วนะ
ถ้าโดนยิงจำไว้เลยแม่สี่สามกับสี่สี่อ่ะ เพราะว่าคราวที่แล้วที่ผมที่ผมมาฟาร์มอ่ะโดนยิงอย่างเงี้ยแหละ
แม่ เออ
แม่งขึ้นสี่สี่
มันโดน เอ้ยเดี๋ยวโหพันไม่เสร็จเลย
ผมเคลียร์ให้
เรียบร้อย
โอเค jungle ฟาร์มเลยฟาร์มเลย
มันอ่อน มันเป็นแบบ ลื่น
ปิดก่อน
แย่ขนาดนั้นนะแต่ถ้าล้างล้างดีๆมันมันก็เละอย่างนั้น
ล้างเลยวะ
ถ้ามันเอาน้ำฉีดเราผ้าลูบๆรถมันเปิดอยู่แล้ว มันก็กลางหมดเลย สีดำ
ๆไปเช็ด
ถ้าไม่ล้าง อะไรขนาดนั้น
เอาสกุ๊กเนี่ยเอาไปเอาหมวกไปใส่เนี่ยเอาเสื้อเนี่ย
อะไร ไงหาหาได้
<laughs> หาเกงกัน
อ่า
โอเคยัง แกมีเอาอะไรมาบ้างเนี่ย
เออได้ ไม่ กูมาแบบถือมือเปล่าเลยนะ นี่ แต่มา แต่ อะไรนี่ จิ๊บ ไขห้องปืนอะไรกูมารับแรก
เฮ้ยเฮ้ยคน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 ตะคุบเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยคนอยู่ขวามือแก คนอยู่ขวามือแก
นะ
ถ้าเปิดประตูห้องปืนมาอยู่ขวามือ
นี่เหรอ
มีมีคนมีคนใช้ลูกซองยิง
อุ้ย
อย่าตายนะตายป่ะ
แม่นจัดตายตาย
โหเรียบร้อยเฮ้ยเสียดายว่ะ
อืม
ผมไม่รู้ <laughs> ผมผมได้ยินเสียงแล้วเป๊ะเป๊ะเหี้ยไม่รู้อยู่ตรงไหนเออเกิดที่ไหนวะพื้นที่พันหนึ่ง
เจ๋ง เจ๋ง ไม่ได้เดี๋ยวไม่รู้กูว่ามันให้กูเลือกสุ่มเกิด
ทำไม อ้าวพื้นที่ไม่ได้เหรอบ้านเราอยู่ A เอ หนึ่งใช่ไหม โอเคอยู่ใกล้บ้าน
เอามึงรอดนะรอดหรือตาย
รอดอะไรล่ะตายเดี๋ยวโดนใหม่เนี่ย
อืม
เมื่อกี้เนี่ยเขาน่าจะมาคนเดียวแล้วล่ะ
ใช่ปะ
อืม
เราเสียเปรียบตัวเอง
เสียเปรียบตรงที่ไม่รู้ไง <laughs> ไม่ได้ยินเสียงตีนไงแต่ผมได้ยินอยู่
อืม
อ่า
ไอ้ ตัวตีไอ้สัส
<laughs> หรอ
มันจวนตัวเฮียอะไรเฮียมึงยิงก่อนั
หรอคร บ
ครับ
<laughs> หรอครับ อ้าวเขาน่าจะไม่ได้เอาของ
เอ้ยมึงเอาของมาให้กูด้วย
มาไม่ได้แล้วมันฟันกระเป๋าทิ้งไปแล้วไอ้ควยหมา เซ็งเป็ดไร เอ็ม เก้า กูแล้วกูก็ไม่มีปืนแล้วเนี่ย <laughs> อยู่ไหนละ
อืม นี่หน้าหน้าบังเกอร์
โอเคกำลังวิ่งไป <coughs> มีอะไรเกิดขึ้นไหม
ยัง
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วเนี่ย
มันอาจจะมันอาจจะยังไม่ออกมาหรือไม่ก็ออกมาแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรออกแล้วเราก็ฟาร์มไป
เออเราก็ผ่านไป
อันที่ยี่สิบ
มีหุ่นยนต์เหมือนเดิม อยู่ที่เดิมแล้วหุ่นยนต์
อืมอยู่งั้นแหละ อยู่รอมันเข้าไปก่อนเหมือนเดิมเอาไหม พร้อมยังไป
อ่ะ
รอหมดละ
โอเคผมเข้ามาได้แล้ว บังเกอร์เปิด น่าจะไปแล้วครับผม
โอ้ยเฮีย กลัวเนี่ย
อืม อยู่เฉยก่อน ดูก่อนว่าอยู่ป่ะ ฟังเสียงก่อน น่าจะไปแล้วล่ะ เอาไง
เออนะเออ
อยู่ซ้ายมือที่มันยิงเราอ่ะ นี่ไง ศพผมเนี่ย
อีสี่อะ
วิ่งจะออกขวา หรือวิ่งตรงไปเลย
วิ่งเลยตรงเลย
ไปไป เฮ้ย ชิบหายละ
ฮอปโอ้โห
เข้าบ้านตะกุก โอเค
ไปไปเยอะไปเลยแท้ลำแสงลำแสงโอ้ยเหี้ยถากหน้า
นี่มานี่มานี่นี่มานี่มานี่มานี่ มานี่ออกนี่ออกนี่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> โอเคพ้น
โอ้โห โอ้โหมันเอาลำแสงยิงถากหน้าเลยนะไอ้อะไร
อืม กระตุก กระตุกจัดๆเลยว่ะ frame rate ก็ปกตินะ เป็นที่เซิร์ฟเหรอ
น่าไม่น่าเป็นที่กูเนี่ยแหละมั้ง <laughs> กูไม่รู้ว่าเป็นที่เน็ตกูเนี่ยตอนนั้น
ไม่ใช่อ่ะ ผมก็กระตุกกึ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 ก
ใช่ปะรีบหนีออกจากบังเกอร์หรือเกิน
<laughs> มาพอมันยิงยิงเราออกปุ๊บมันก็ออกเลยอะดูแล้ว
งั้นนะแบบ อืมกลัวเราไปขย้ำอะไร
ก็ผมบอกไงเลยผมเดี๋ยวผมไป <laughs> เดี๋ยวผมไปเอาของ
อืม
<laughs>
ใช่ปะ
กระตุกยับเลยว่ะ โอ้ นี่เป็นที่เซิร์ฟใช่ไหมเนี่ย
อืม
เออ
ไม่รู้นะบอก
แกเป็นมะล่ะ
เป็นนี่
เออ เป็นก็น่าจะเป็นที่เซิร์ฟ
แต่ ไม่รู้แต่เป็นเป็นที่เน็ตกูแน่
ไม่ใช่อ่ะ เป็นที่เซิร์ฟ เพราะผมเป็น
ๆอ่ะ เราก็หลุดหลายรอบแล้ว สองสามรอบ
เออ
กูลงแล้วผ่าเลยอะ
หาที่ลงเอาโพสต์อยู่ โอ้กระตุกจัดจัด
ไม่ได้เอาไว้ออกไปแล้ว เออไขควงเซ็งเลย
ไปควง <laughs>
ทีนี้ยากเลยเนี่ยไปฟาร์มหาไขควงแล้วเราอยู่ใกล้บังเกอร์เราไม่ได้มีเมืองนะ ต้องไปฟาร์มเมืองหาไขควง
อืมใช่
เสียจุด เหลือเสียไขควงไป ที่นั่นมีอยู่ยี่สิบกว่าชาร์จ ไอ้กับไอ้ตรงบ้านนะ
ไข่พวงดำอ่ะ
อืม
ในตู้ผมไม่อยู่ โอ้ เซิร์ฟมันเป็นอะไรวะเนี่ย
มันใช่ทางลงแล้วเนี่ย
โอ้
ว้าวอืม
วาร์ปแบบสุดๆอะวาร์ปอะ
เออ วาร์ปดูดิรถอย่างแรงเลยบุ๊บหน่อย
<laughs> แม่งวาร์ปแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ยเอ้ย
อ๋อ โอเคปลอดภัยนะครับ
โอ้โอ้
อืม อะไร
ไอ้นั่นแน่ที่ยิงเราแน่เลยมาขายของเนี่ย
นะครับไม่ไม่ครับ
เชื่อดิ
ต้อง
มันอยู่ใกล้
ใช่ป่ะ เออ
<laughs> มันมันก็จะออกเกมหนีเราไปแล้ว
What's up?
เฮ้ยบ้านคนเหรอ
พักนะ
บ้านคนตะกุก
เออ
มีรถเขียวด้วย
เออเออคนนี้ก็ที่นี่
รู้เรื่องจำไว้นะ
เอออยู่ไหนวะ อ๋อโอเค เอ ศูนย์
เฮ้ยตรงนี้บ้านคนอีก
นะ
นี่ซ้ายมือนี่ไงแกไม่ดูเนี่ย
ไอ้นี่อันนี้มันเออวะไอ้ที่ มันพวกกันเปล่าวะน่ะ
อ่า เฮ้ยกระหลุดนี่แหละ
เปล่าเปล่ามันอยู่ ก็กูเคยเห็นมันเคยเห็นรถอีรถเขียววิ่งผ่านหน้าบังเกอร์อยู่ตอนกูแก
อ๋อเหรอ
น่าน่าจะอีคันนั้นน่ะอีคันคันที่อยู่ ในในเสาไฟฟ้า เนี่ยนี่แหละ ซื้อกระสุนไรเฟิลมาแล้ว
โอเคแจ๋ว
แต่กูซื้อแต่แค่ของกูมานะตังค์ไม่พอ
อะไร เอาไว้ข้างบนเลยก็ได้ตะกุ๊ก
ของ ของมึงมึงต้องมึงต้องไปจัดการเอาเองเดี๋ยวพวกกู
ไม่ใช่ เอาไว้ข้างบนเลยก็ได้ปืนอ่ะ
I should rest.